ฟังไว้นะคะสามสีผมนี้นะคะ ถ้าคุณทำแล้วถือว่าเป็นสีผมที่ถูกหลักโงเฮงที่สุดทำแล้วมีโอกาสปัง ถ้าคุณอยากรู้ฟังซินแสดังนี้เลยนะคะ ผมนะคะคือราชินีแห่งธาตุไม้นะคะ ส่วนคิ้วคือราชาแห่งธาตุไม้แน่นอนนะคะ สีที่ไม่ผิดเพี้ยนจากสีของธาตุไม้คือสีที่ปังที่สุดนะคะ สีที่ควรทำแล้วปังที่สุดในเรื่องของโงเ่เฮงนั้นนะคะ ก็คือหนึ่งเลย สีผมธรรมชาติที่คุณเกิดมานะคะ เพราะธรรมชาติให้พลังงานกับตัวคุณ สีผมของคุณนะคะ ควรจะต้องเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ บางคนเกิดมาโดยส่วนใหญ่นะคะ แล้วเป็นชาวเอเชียนะคะ เกิดมาปุ๊บผมจะดำนะคะ สีที่ปังที่สุดคือสีดำ นั่นแหละคือสีที่คุณควรทำค่ะ แต่สาวนะคะ ยังไงก็ตามเนาะ คนเรามันอยากแตกต่าง มันอยากสวย มันอยากเลิศนะฮะ จะให้สีดำอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ แล้วมีคนถามซินแสว่า ซินแสแล้วใช้สีอะไรล่ะ ที่มันพอจะปังแล้วก็ให้ดูสวยด้วยเด่นด้วยและเลิศด้วยนะคะ ซินแสก็จะบอกเลยค่ะว่า สีที่คุณทำแล้วถูกหลักโงเ่เฮงมากที่สุด คือสีธาตุไม้ เพราะว่าผมคือราชินีแห่งธาตุไม้นะคะ ก็บอกว่าผู้หญิงท่านใดนะคะ ผมสลวยเล็กเรียวนะคะ ผมเงางามดุจใยไหมนะคะ คือผมที่มีวาสนานะคะ ซินแสก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าผมสวยเลยทีเดียวนะคะ อายุ สี่สิบ กว่าแล้วเนี่ย ผมก็ยังเต็มหัวอยู่นะคะอ่ะก็อวยตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ แต่สีผมอีกสองสีที่ซินแสอยากจะบอกนะคะว่าทำแล้วคุณมีโอกาสที่จะปังและถูกหลักโงเ่เฮงด้วยเมื่อซินแสเนี่ยเป็นปรมาจารย์เป็นอาจารย์โงเ่เฮงนะคะ ก็ต้องถูกหลักโงเ่เฮงด้วยเช่นกัน ซินแสก็เลือกทำสีนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนสีเปลือกไม้นะคะ ถ้าคุณเลือกทำผมสีน้ำตาลนะคะ เหมือนสีเปลือกไม้เนี่ยคุณก็ถูกหลักโงเ่เฮงแล้วนะคะ และสีที่สองค่ะ สีที่ออกช็อกโกแลตนะคะ หรือสีน้ำตาลช็อกโกแลตเป็นสีที่สวยมาก ทำแล้วหน้าดูเด็กด้วยนะคะ สามสีนี้นะคะ สีดำ สีน้ำตาล สีช็อกโกแลต หรือสีน้ำตาลเข้ม ถ้าคุณทำสีผมแบบนี้ รับรองเลยค่ะว่านะ ธาตุไม้ของคุณยังส่งพลัง แล้วจะทำให้คุณปังแล้วดูดีที่สำคัญนะคะ ผมสีดำนะคะ ผมสีน้ำตาล หรือผมสีช็อกโกแลตนั้นเป็นสีที่ไม่ตกเทรนด์คนมีวาสนาไม่ว่าจะหญิงหรือชาย แอล จี บี ที คิว นะคะ สีผมจะต้องสวยเงางามดุจใยไหม โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ จะต้องสีสันของผมดู smart ดูเท่แล้วก็ดู high cool นิดๆนะคะ ซินแสนะคะ ซินแสเลือกนะคะ สามสีนี้ซินแสเลือกสีน้ำตาลช็อกโกแลต แต่ยังไงก็ตามนะคะ ผู้ชมเวลาที่เราทำสีผมนะคะ ก็อย่าเลือกกัดสีจนเกินไปนะคะ ให้มันเหลือความเป็นธรรมชาติ ให้มันเหลือความเป็นตัวเรา เขาบอกว่าการทำศัลยกรรมหรือการทำใดๆก็ตามนะคะ ทำเป็นตัวเราแบบที่สุดทำที่มันตรงตามดวงของตัวเรานั้นนะคะ หรือปาจื้อของตัวเรานั้นเนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนที่โชคดีหรือมีโหงวเฮ้งดีแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะซินแสก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบ ถ้าคุณอยากจะทำสีผมให้สวยทำสีผมให้ดีทำสีผมให้ปังคุณฟังคลิปนี้ไปทำตามซินแสได้ แต่ก็เลือกร้านที่มันดีๆนะคะ ดูแลคุณภาพผมให้ดี อย่าลืมค่ะว่าผมคือราชินีแห่งธาตุไม้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ